ณ มุมมุมหนึ่งของท้องทะเลกว้าง ปลาน้อยฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ปลาทุกตัวล้วนสีแดง แต่มีอยู่ตัวหนึ่งเท่านั้นที่สีดำราวกับเปลือกหอย มันชื่อว่า Swimmmy
หยุดนะปลาแดงน้อย เราเป็นปลาเหมือนกัน จะสีอะไร เราก็เป็นปลา ใช่ใช่เราก็รักกัน นั่นปูน่ารักโอ
วันนี้เป็นวันที่ไม่โชคดีเอาเสียเลย ทูน่าจอมโหดผู้ปราดเปรียวว่องไวกำลังหิวจัด พุ่งตัวฝ่าคลื่นเข้ามา หมายมุ่งจะกินปลาเล็กสีแดงๆกลุ่มนี้ เพียงแค่มันอ้าปากไม่กี่ครั้งจำนวนปลาแดงก็เข้าไปอยู่ในท้องของมัน มีเพียง Swimmmy เท่านั้นที่หนีรอดออกมาได้ Swimmmy ทั้งตื่นตระหนก ตกใจกลัว มันทั้งเศร้าและเหงาหงอย ในขณะที่ Swimmmy กำลังเศร้าอยู่นั้น ก็เหลือบไปก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ใช่แล้ว
ใช่แล้วล่ะแมงกะพรุนพื้นทะเลปลาเอลอย
Swimmmy เริ่มคลายความตระหนก เขามีความสุขกับความมหัศจรรย์ใต้ท้องทะเล สิ่งที่เขาเห็นมีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฝูงแมงกะพรุน ฝูงกุ้งมังกร และปลาหลากหลายชนิด ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในป่าสาหร่าย ว้าว โอ้โห
ดอกไม้ทะเลนี่
มหัศจรรย์จริงๆ ถ้าฝูงพี่น้องปลาแดงของฉันมาเห็นก็คงจะดีนะ Swimmmy ตื่นตาตื่นใจกับความงามของดอกไม้ทะเล มันสวยมาก สวยมากจริงๆ แต่เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ
ฝูงปลาแดงนี่
ฝูงปลาแดงนั่นเอง Swimmmy ชวนปลาแดงไปชมความงามใต้ท้องทะเล แต่ฝูงปลาแดงไม่กล้าออกไป เอาแต่ซ่อนตัวในดอกไม้ทะเล Swimmmy ก็ได้แต่คิด คิด และก็คิด ดูเหมือนว่า Swimmmy กำลังคิดวิธีการอะไรบางอย่างออกแล้วฮ่า นั่น Swimmmy กำลังสอนให้ปลาแดงเรียงตัวกันเป็นรูปปลาขนาดใหญ่ แล้วว่ายน้ำชิดๆกัน แต่ละตัวอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดไว้ แล้วว่ายน้ำออกไปพร้อมๆกัน ในความเร็วที่เท่ากัน ดูเหมือนปลาแดงยักษ์เลยทีเดียว
หนึ่งสองสาม ตัวฉันเป็นสีแดงฉันจะเป็นปลาให้เอง
ฝูงปลาแดงที่รวมตัวกันเป็นปลายักษ์ก็ว่ายน้ำออกไปชมความมหัศจรรย์ของท้องทะเล ใช่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาเจ้าปลาทูน่าจอมโหดก็ไม่อาจทำร้ายปลาแดงเล็กได้อีกเลย ได้เข้าใจว่าฝูงปลาแดงเล็กนั้นคือปลาแดงยักษ์จริงๆ เมื่อมองจากระยะไกล